บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะ และนักเรียนที่น่ารักของอุมีทุกๆคนนะคะลูก วันนี้นะคะในวันพุธที่ แปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราก็มาพบกันนะคะอีกครั้งนะคะกับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ หลังจากที่เราได้หยุดพักเพื่อเคลียร์งานแล้วก็พักสายตาจากหน้าจอเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะคะลูก เอาวันนี้เราก็มาพบกัน อีกครั้งแล้วก็เรียนกันตามปกตินะคะ อ่าเดี๋ยวมีขอชี้แจงนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าในสัปดาห์ที่แล้วในวันจันทร์อุมีได้สอนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณใช่ไหมคะลูก อุมีอยากจะย้ำอีกครั้งว่าหลังจากนี้นะคะ วันจันทร์จะเป็นคาบของเทคโนโลยีและวันพุธจะเป็นคาบของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะลูกอ่านไม่งงนะคะอ่าโอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวมีจะให้คำศัพท์นะคะลูกให้คำศัพท์แรกเลยนะคะสำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้นะคะคำศัพท์อักษรตัวแรกของเราก็คือ S นะคะ อักษรตัวแรกของเราก็คือ S นะคะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้อุมีจะพาเราไปดูวิดีโอสักเล็กน้อยหนึ่งเพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนนะคะลูก บทเรียนเรื่องอะไรคะ บทเรียนเรื่องวัฏจักรชีวิตใช่ไหมคะลูกเรากำลังเรียนอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่สามหวังว่ายังไม่ลืมกันนะคะอ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยนะคะลูก อ่าโอเคนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าวิดีโอแล้วนะคะ ลูกเดี๋ยวมีจะเปิดวิดีโอนี้ให้ดูนะคะ ซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยเป็นวิดีโอของอะไรคะลูก เป็นวิดีโอของแม่ลิงกับลูกลิงนะคะ ลูกลิงก็จะมีหน้าตาคล้ายกับแม่ลิงนะคะ ลูกลิงเป็นสัตว์ที่เกิดมาแล้วนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ ระหว่างการเจริญเติบโตนะคะ ลูกมันเกิดมาหน้าตาเป็นลิงตั้งแต่เล็กแล้วนะคะ มันโตไปก็เป็นลิงเหมือนกันนะคะลูก อ่าโอเคนะคะ ดูคลิปนี้แค่สั้นๆนะคะ เห็นไหมลูกลิงน่ารักมากเลยนะคะ ดูดนมแม่ลิงด้วยนะคะ ทั้งซนด้วยนะคะ ลูกอ่าแม่ลิงก็เลี้ยงลูกลิงไปนะคะลูก อ่าโอเคนะ เดี๋ยวมีจะให้เรามาดูวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งนะคะลูก อ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอนี้กันนะคะ ว่าเป็นตัวอะไร นะคะลูก
แหล่งน้ำนิ่งและใส หรือภาชนะที่มีน้ำขังทั่วไป
อ่าพอจะเดาได้ไหมคะว่ามันเป็นตัวอะไรคะ
ระยะที่เป็น ไข่ของยุงลายมีลักษณะรีคล้ายกระสวย ในระยะแรกไข่จะมีสีขาวนวล
อ่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นวิดีโอของวัฏจักรชีวิตของยุงนะคะลูกอ่าระหว่างที่เราดูวิดีโอนะคะเดี๋ยวมีให้ตัวอักษรตัวที่สองนะคะก็คือ T นะคะตัวอักษรตัวที่สองก็คือ T นะคะตัวอักษรตัวที่สามก็คือ A นะคะตัวอักษรตัวที่สามก็คือ A เอาโอเคอุมีให้ไปแล้วสามตัวนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันต่อนะคะอันนี้เป็นยุงนะมีไข่แล้วนะต่อไปจะเป็นอะไรต่อนะคะลูก
ต่อมาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลและเป็นสีดำสนิทภายในหนึ่งวัน
อันนี้เป็นไข่ยุงลายนะคะยุงลายจะไข่ในน้ำนิ่งแล้วก็ใสนะคะ
ใช้เวลาประมาณสองถึงสามวัน ไข่จะแตกออกและกลายเป็นลูกน้ำ
อ่าหลังจากที่อยู่ในไข่แล้วก็
ระยะตัวอ่อน
ออกเป็นลูกน้ำนะคะลูกเรียกว่าลูกน้ำนะอ่าเคยเห็นไหมเคยเห็นไหมคะในน้ำบ้านใกล้ๆบ้านเรานะคะลูกอันนี้เป็นหน้าตาของลูกน้ำนะ
เป็นระยะที่ไม่มีขา ที่ส่วนอกจะมีขนาดใหญ่กว่าส่วนหัว ส่วนท้องยาวเรียว ประกอบด้วยปล้องจำนวนสิบปล้อง
อ่าตอนนี้ยังเป็นลูกน้ำอยู่นะคะ
ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วัน ลูกน้ำจะกลายเป็นตัวโม่ง
หลังจากนั้นมันก็กลายเป็นตัวโม่งนะคะลูกอ่าตัวโม่งเป็นยังไงอ่าเคยสังเกตเห็นไหมในน้ำบ้านเรานะคะ
ระยะตัวโม่ง ยังเป็นระยะที่ไม่มีขา มีเปลือกหนาหุ้มลำตัว
ตอนนี้ยังไม่มีขานะ
รูปร่างคล้ายเครื่องหมายจุลภาคใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ตัวโม่งจะกลายเป็นยุงลายโตเต็มวัยระยะโตเต็มวัย ยุงลายตัวเมียเท่านั้นที่จะกัดและดูดเลือดจากคน
อ่าตอนนี้มันเป็นตัวเต็มวัยแล้วนะออกหากินได้แล้ว
เพื่อนำโปรตีนจากเลือดไปใช้สำหรับการสร้างไข่
อืมตัวเมียนี่แหละมาดูดเลือดเรา
เมื่อยุงมีอายุสองถึงสาม วัน
ดูดเลือดเรานะคะลูก
ยุงจะเริ่มออกหาอาหาร ยุงลายหนึ่งตัวสามารถวางไข่ได้ประมาณ ห้าร้อย ฟอง นั่นคือสามารถเพิ่มยุงลายตัวใหม่ได้ถึง ห้าร้อย ตัว
อ่ะ เมื่อกี้นะคะเราได้สังเกตไหมระหว่างลิงกับยุงลายมีอะไรที่ ไม่เหมือนกันบ้างคะอ่ะยุงลายนะคะตั้งแต่มันตัวเล็กๆนะคะจนที่จนมันเป็นตัวเต็มวัยนะคะรูปร่างหน้าตาของมันเป็นยังไงคะลูกมีการเปลี่ยนแปลงไหม อ่ามีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะลูกยุงตั้งแต่เริ่มแรกนะคะเป็นไข่ยุงนะคะหลังจากนั้นก็เป็นลูกน้ำใช่ไหมคะลูกอ่าสี่ห้าวันเจริญเติบโตต่อไปเป็นตัวโม่งนะคะหลังจากนั้นจึงกลายเป็นยุงตัวเต็มวัยนะคะอันนี้เรียกว่าสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโตนะคะแต่ถ้าเป็นลิงเมื่อกี้นะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโตก็คือมันเกิดมามันหน้าตาเหมือนพ่อแม่ดูดูก็รู้แล้วว่าเป็นลูกลิงใช่ไหมคะลูกแต่ถ้า เป็นยุงนะคะเราดูแรกๆเห็นไข่เรายังอาจจะยังบอกไม่ได้ว่านั่นคือยุงใช่ไหมคะลูกอ่าเพราะมันมีหน้าตาไม่เหมือนพ่อแม่ใช่ไหมคะจนกว่ามันจะโตเต็มวัยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเป็นระยะระยะจนมันมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับพ่อแม่ของมันนะคะลูกอ่าโอเคนะคะวิดีโอของวันนี้นะคะโอมีให้ดูสองวิดีโอนะเดี๋ยวโอมีจะให้ อักษรตัวที่สี่นะคะก็คืออักษรตัวที่สี่ก็คือ G นะคะเมื่อกี้โอมีให้ไปแล้วสามตัวนะอักษรตัวที่สี่ก็คือ G นะคะอ่า โอเคเดี๋ยวเราไปเรียนต่อกันเลยนะคะ อ่าเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้ เราได้ดูวิดีโอจบไปแล้วนะคะก็คือจะเป็นวิดีโอของวัฏจักรชีวิตของลิงกับยุงใช่ไหมคะลูกซึ่งสองสัตว์สองสองชนิดนี้ก็จะมีความแตกต่างที่ว่าลิงเนี่ยจะไม่มีการเจริญเติบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโตแต่ถ้าเป็นยุงจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโตใช่ไหมคะลูกอ่าเดี๋ยวมีจะให้เราดูวัฏจักรชีวิตของยุงนะคะหลักๆเลยมีสี่ระยะนะคะก็จะมีระยะไข่ระยะลูกน้ำระยะตัวโม่งระยะตัวเต็มวัยมาดูดเลือดเรานะคะลูกดังนั้นถ้าขาดระยะใดระยะหนึ่งนะคะเหมือนกับว่าวัฏจักรชีวิตถูกทำลายลงไปนะคะสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็อาจจะทำให้ลดจำนวนน้อยลงหรืออาจจะส่งผลให้สูญพันธุ์ได้นะคะอันนี้เป็นวัฏจักรชีวิตของยุงนะคะต่อไป เป็นวัฏจักรชีวิตของผีเสื้ออันนี้ในคาบที่แล้วเราก็ได้เรียนแล้วบ้างนะคะ จากเพลงที่อุมีให้ฟังนะ อ่ะมีไข่ มีตัวหนอน มีดักแด้ แล้วก็ไปที่ตัวเต็มวัยนะคะ ลักษณะ วัฏจักรชีวิตอ่านดังนั้น นักเรียนบอกอุมีได้ไหมว่าวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อเนี่ย เป็นยังไงคะ เป็นวัฏจักรชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอ่าตอบตัวเองนะคะ ตอบในใจนะ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะอ่าต่อไปวัฏจักรชีวิตของแมลงปอนะคะลูกวัฏจักรชีวิตของแมลงปอมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไหม อ่า ให้เราสังเกตนะคะ ให้เราสังเกตอ่าแมลงปอจะมีไข่นะคะ ตัวเต็มวัยมันวางไข่นะคะ หลังจากนั้นไข่เหล่านี้ก็จะกลายเป็นตัวอ่อน เอ๊ะ ตัวอ่อนของแมลงปอมีหน้าตาเหมือนกับแม่มันไหมคะตอนนี้ ไม่เหมือนใช่ไหมคะลูก อ่า หลังจากนั้นมันก็จะเจริญเติบโตต่อไปเป็นตัวเต็มวัย ดังนั้นนะคะ แมลงปอจึงมี การอ่ามีการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตอ่ามีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เมื่อเจริญเติบโตไหมคะ มีการเปลี่ยนแปลงไหมคะลูกอ่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ ระหว่างการเจริญเติบโตนะคะลูกอ่ะโอเคนะคะ ต่อไปลองตอบคำถามอุมิซิว่าเต่าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ระหว่างการเจริญเติบโตไหมคะ คำตอบก็คือ ไม่มีใช่ไหมคะลูก เพราะว่ามันออกไข่ลูกลูกอ่าลูกเต่าเนี่ยเวลาออกจากไข่มันก็มีหน้าตาคล้ายกับแม่ของมันเลยนะคะลูกอ่าต่อไปนะคะ ต่อไปฮิปโปโปเตมัสนะคะลูกมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงคะ มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะลูกอ่าเดี๋ยว หลังจากนี้เราลองตอบอุมีซิมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงคะ ได้ไหม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะลูกลูกช้างกับแม่ช้างมีหน้าตาเหมือนกันเมื่อมันเกิดมานะคะลูกอ่ะเพนกวินล่ะ อ่ะตอบในใจค่ะลูกตอบได้ไหม อ่ะตอบได้ใช่ไหมคะลูกอันนี้เป็น เป็นยังไงคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโตนะคะลูกต่อไปจิงโจ้ค่ะ มีไหม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเช่นเดียวกันนะคะลูก อ่ะนะคะขณะที่มันเป็นตัวเต็มวัยแล้วเนี่ยหลังจากที่มันเป็นตัวเล็กๆนะคะมันก็จะกลายเป็นตัวเต็มวัยซึ่งตัวเล็กๆเนี่ย ก่อนหน้านั้นมันก็จะมีทั้งเพศผู้เพศเมียใช่ไหมคะลูกอ่ามันก็มันก็จะเล่นกันนะคะลูกแต่พอมันโตมันก็ต้องการที่จะสืบพันธุ์นะคะสัตว์ก็จะผลิตเซลล์สืบพันธุ์นะคะเพศผู้นะคะแล้วก็เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะเมื่อมันมีการปฏิสนธินะคะเมื่อมันแต่งงานกันนะมันก็จะได้ไซโกตนะคะไซโกตก็คือไข่ที่ผสมแล้วพร้อมจะเจริญเป็นตัวอ่อนนะคะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นวงจรใหม่ของการเจริญเติบโตของตัวใหม่ต่อไปนะคะการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวข้างต้นจะเกิดตามลำดับขั้นตอนที่แน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปต่อไปเลยนะคะลูกอ่ะเป็นลูกเป็ดกับกราฟนะคะลูกอ่ะเกิดมาเหมือนพ่อกับแม่ไหมคะหน้าตาดูเลยว่าต้องเป็นลูกเป็ดใช่ไหมคะลูกอ่ะมีใครตอบลูกไก่โอมีบ้างไม่มีนะดูแล้วรู้เลยว่าเป็นลูกเป็ดใช่ไหมคะลูก อ่ะต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นลูกนกนะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโตนะคะลูก อ่ะ สัตว์ชนิดใดก็ตามต้องเกิดมาจากสัตว์ชนิดนั้นเสมอนะคะลูกเช่นมนุษย์ต้องเกิดจากมนุษย์นะคะสุนัขต้องเกิดจากสุนัขและลูกจะมีลักษณะเหมือนพ่อแม่ด้วยสัตว์บางชนิดออกลูกเป็นตัวสัตว์บางชนิดก็ออกลูกเป็นไข่นะคะก่อนแล้วจึง ฟัก เป็นตัวนะคะลูกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปนี้กันเอ๊ะ แปลว่ารูปนี้มีอะไรอยู่ แปลกๆไหมคะลูกแมวใช่ไหมคะลูกแต่อ่าแมวนะคะแต่ว่ามีลูกเป็ดแบบนี้ใช่ไหมคะลูก อ่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่เราบอกได้เลยใช่ไหมคะลูกว่ามันไม่ใช่แม่ลูกกันเพราะว่าลูกแมวอ่าแมวก็ต้องเกิด อ่าเป็นลูกแมวใช่ไหมคะลูกลูกแมวเกิดมาจากแม่แมวใช่ไหมคะแต่ถ้าลูกเป็ดก็ต้องเกิดมาจากแม่เป็ดเราก็บอกได้เลยว่าเอ๊ะเป็นไปไม่ได้นะรูปนี้แปลว่ามันไม่ใช่ แม่ลูกกันแต่มันอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ใช่ไหมคะลูกอ่ะโอเคนะคะอ่าโอมีได้อธิบายไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะวัฏจักรชีวิตนะคะที่มีการเปลี่ยนไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโตและวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่าง การเจริญเติบโตนะคะซึ่งโอมีคิดว่านักเรียนน่าจะ บอกได้แล้วแหละว่าสัตว์ชนิดใดบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและสัตว์ชนิดใดบ้างที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะเดี๋ยวโอมีจะให้คำศัพท์นะคะลูกเดี๋ยวมีให้คำศัพท์ อ่าเมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งสอง สาม ไปแล้วสามนะ สี่ไปหรือยังคะ อ่ะสี่เดี๋ยวมีบอกใหม่ก็ได้นะมีจะไม่ได้ว่าบอกแล้วยัง สี่นะคะก็คือ G นะคะสี่ก็คือ G นะคะ สี่ ก็คือ G นะคะอ่ะตัวที่ห้านะคะ ตัวที่ห้าก็คือ E นะคะ ตัวที่ห้าก็คือ E สำหรับวันนี้คำศัพท์มีแค่ห้าตัวอักษรนะคะลูกห้าตัวอักษรนะ ตัวที่สี่คือ G ตัวที่ห้าก็คือ E นะคะสามตัวมีบอกไปแล้วนะคะลูกอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวมีจะให้เราดูรูปสุดท้ายนะคะ ลูกรูปสุดท้ายนี้นะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ยเทเด อ่ารูปของอุมีเองนะคะอุมีจะบอกว่ามนุษย์ใช่ไหมคะลูกอุมีเป็นมนุษย์นะ มนุษย์นะคะเป็นคนนะคะ ลูกออกลูกมาก็ต้องเป็นคน แล้วก็มีหน้าตาเหมือนพ่อแม่ใช่ไหมคะลูกลูกอุมีก็ต้องเกิดมาเป็นคนเหมือนกันใช่ไหมคะลูกมีหน้าตาเหมือนกับอุมีใช่ไหมคะลูกอ่ะอุมีไม่สามารถที่จะคลอดลูกออกมาเป็นช้างหรือช้างคลอดลูกออกมาเป็นลูกอุมีได้ใช่ไหมคะลูกลูกอุมีก็ต้องเกิดมาจากอุมีใช่ไหมคะลูกอ่ะ โอเคนะคะส่งท้ายด้วยรูปนี้นะคะเป็นรูปอุมีเองนะคะเห็นไหมหน้าตาของรูปอุมีก็ ไปไม่ไกลนะคะลูกอ่ะคล้ายๆกับอุมีเลยลูกคนเกิดมาจากคนใช่ไหมคะลูกอ่ะอุมีเป็นคนนะอ่ะโอเคนะคะ อ่านอกจากนะคะนอกจาก เกิดอ่านอกจากที่วัฏจักรของอ่าหลังจากที่ พ่อแม่นะคะมันเกิดขึ้นมาแล้วการเจริญเติบโตเหล่านี้นะคะมันก็ยังอาศัยปัจจัยอื่นๆนะคะนอกจากที่ว่าคลอดออกมาอย่างเดียวนะคะลูกคลอดออกมาแต่ไม่ได้กินอาหารไม่ได้กินน้ำมันก็อาจจะเสียชีวิตได้นะคะลูกดังนั้นในการเจริญเติบโตนะคะสัตว์ต้องการอาหารและน้ำและยังต้องการอากาศในการหายใจด้วยเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงและสามารถดำเนินกิจกรรม ต่างๆในชีวิตประจำวันได้นะคะลูกอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปทำใบงานกันเลยนะคะใบงานสำหรับวันนี้นะคะลูกใบงานง่ายๆสองใบงานนะคะอ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปทำใบงานกันเลยนะคะ อ่าตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าใบงานแล้วนะคะสำหรับวันนี้มีบอกแล้วว่าให้สองใบงานนะคะลูกใบงานแรกนะคะเป็นใบงานที่สิบหกนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะวัฏจักรชีวิตเรื่องวัฏจักรชีวิตของ สัตว์นะคะคำชี้แจงสำหรับใบงานนี้นะง่ายๆนะคะลูกให้นักเรียนสังเกตภาพนะคะแล้วเขียนวงกลม ล้อมรอบภาพของลูกสัตว์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในระหว่างการเจริญเติบโตนะคะลูกให้เราดูนะคะให้เราดูรูปสี่รูปนี้อ่ะรูปห้ารูปนี้นะคะลูกว่า สัตว์ตัวไหนบ้างที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในระหว่างการเจริญเติบโตนะคะลูก ให้เราวงกลมเลยนะคะ ให้เราวงกลมเลยอ่ะรูปแรกนะคะเป็นลูกวัวนะลูกวัวอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงไหมถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็วงกลม แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ต้องวงกลมนะคะรูปที่สองเป็นรูป แมวนะคะรูปที่สามกระต่ายรูปที่สี่นะคะเป็นลูกอ๊อดนะคะหรือลูกกบนะคะลูกอ่าลูกกบนะเห็นขาเห็นมีหางยังมีหางอีกนะคะอ่าอันนี้เป็นลูกอ๊อดนะคะหรือลูกกบนะคะลูกอ่ารูปสุดท้ายเป็นตัวดักแด้นะคะสำหรับใครที่ใบงานอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะคะไม่ ไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรก็สามารถดูจากใบงานของอุมีได้เลยนะคะรูปแรกเป็นวัวรูปที่สองเป็นแมวรูปที่สามเป็นกระต่ายรูปที่สี่นะคะเป็นกบนะคะรูปที่ห้านะคะเป็นดักแด้หรือผีเสื้อนะคะลูกอ่ะใครที่เห็นแล้วว่าเอ๊ะรู้แล้วแหละว่าสัตว์ตัวไหนที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโต นักเรียนก็ วงกลมไปเลยค่ะอ่ะใครเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำใบงานใบที่สองสำหรับคาบนี้กันเลยค่ะลูก อ่ะสำหรับใบงานใบที่สองนะคะสำหรับใบงานใบที่สองนะคะก็คือใบงานที่สิบเจ็ดนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สามวัฏจักรชีวิตเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะลูกอ่ะ คำชี้แจงนะคะให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วเขียนหมายเลขหนึ่ง สอง สามและสี่นะคะในเครื่องหมายอะไรเอ่ยอันนี้เหมือนระเบิดใช่ไหมคะลูกอ่าตามวัฏจักรชีวิต ของสัตว์ให้ถูกต้องนะคะแค่เรียงว่าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังนะคะลูกเรียงไม่ใช่ว่า คือคือ คือยังไงอะวัฏจักรชีวิตอะไรมาก่อนอะไรมาหลังเราอาจจะไม่สามารถที่จะตอบได้นะคะแต่วิธีการเรียงหมายถึงว่าอะไรที่ ตัวเล็กที่สุดอ่าเป็นเด็กๆเป็นเบบีเบบีนะคะลูกอ่าอันไหนตัวเล็กที่สุดนะคะอันไหนที่เกิดจาก เป็นขั้นตอนการเจริญเติบโตลำดับขั้นตอนลำดับแรกอะค่ะลูกจนจนไปถึงตัวเต็มวัยนะคะลูกหนูก็เขียนไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งก็คือเล็กที่สุดนะคะเล็กที่สุดเพิ่งเกิดมาอ่าแล้วก็จนไปถึงตัวเต็มวัยนะคะเขียนเลยหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าแค่นี้เองนะคะเห็นไหมใบงานโอมีง่ายนิดเดียวเลยนะคะลูกใครเรียนมาแล้วตอบได้เลยนะคะอ่าโอเคนะคะสำหรับวันนี้ใบงานสองใบนะคะถ่ายรูป ใบงานอย่าลืมถ่ายรูปใบงานส่งให้กับครูประจำชั้นนะคะ แล้วก็ใบงานนี้เนี่ยให้เราแทรกนะคะ ส่งในวันศุกร์นี้ด้วยนะคะ ส่งในวันศุกร์นี้ด้วยก็คือแทรกใบงานนี้เข้าไปด้วยนะคะลูก อุมีจะตรวจถึงใบงานที่สิบเจ็ดนะคะ ใบงานนี้แหละ อ่ะ โอเคนะคะ อ่า เดี๋ยวอุมีจะขอชี้แจงเพิ่มเติมสำหรับ อ่า นัก วิทยาศาสตร์นะคะลูก อ่า กิจกรรมการทดลองนะคะ กิจกรรมการทดลองที่เราจัดขึ้นนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ทุกคนนะ ไม่ใช่เฉพาะคนที่สนใจแล้วนะคะ อุมีจะให้เราส่งทุกคนนะคะ ส่งคลิปวิดีโอการทดลองนะคะ ให้กับ ครูประจำชั้นนะ เดี๋ยวอุมีจะคัดเลือกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้เขาโหวตนะคะ ให้เขาโหวต ใครที่ได้ ใครที่ได้ อะไรอะ จำนวนแชร์นะคะเอาขออภัยด้วยจำนวนแชร์แล้วก็จำนวนไลค์มากที่สุดก็จะได้เป็นผู้ชนะไปนะคะลูกอ่าโอเคนะเดี๋ยว ให้เราทุกคนนะคะส่งคลิปวิดีโอการทดลองตามที่เราสนใจนะคะ ต้องส่งทุกคนนะตามที่เราสนใจว่าเราสนใจเรื่องอะไรเราก็ทำการทดลองเอาง่ายๆ ในตามอุปกรณ์ที่มีที่บ้านเราอะค่ะลูกเอาโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะในวันศุกร์วันที่เราส่งใบงานพร้อมกับรับเงินเยียวยา สองพัน บาทนะคะลูกอ่าโอเคนะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้มีพอแค่นี้ก่อนนะคะลูกอยู่ที่บ้านนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะละหมาดให้ครบห้าเวลานะคะขอดุอาอ่านอัลกุรอานด้วยนะคะลูกสำหรับวันนี้มีพอแค่นี้แล้วจริงๆนะคะอ่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์